ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาบางบัวทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ตั้งอยู่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีโรงเรียนในเครือข่าย 14 โรงเรียน กลุ่มเครือข่ายบางบัวทอง 1 บริหารงานโดยผู้อำนวยการจำนวน 7 ท่านได้แก่ นางทรงศรีนาถทัพที ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนไมตรีอุทิศ นายสุภชัยภูมิรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดบางไผ่ นายปฏิวัติรวยรื่น ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางรักใหญ่ สายอักษรศรี นางสาวพรนิภาชัยโกศล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโมลี นันทวิมล นายวัชระชวีวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนประชารัฐบำรุง นายพงศธรโกศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนคล้ายสอนศึกษา และนางรุ่งทิพย์บุตรจีน ผู้อำนวยการโรงเรียนเจริญรัฐอุปถัมภ์ กลุ่มเครือข่ายบางบัวทอง 2 ว่าที่ร้อยตรีอนิรุทธอับดุลลากาซิม ผู้อำนวยการโรงเรียนสุเหร่าเขียว นายเทิดศักดิ์สุวรรณรงค์ ผู้อำนวยการโรงเรียนประสานสามัคคีวิทยา นายสมบูรณ์บัวจำรัด ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลาดปลาดุก นางชัดชันชิสาณสุธาธเนศ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลำโพ คล้อยประชาลังสลิด พันจ่าโทจิต ยุติธรรมคุณา ผู้อำนวยการโรงเรียนแสงประทีปรัฐบำรุง นายชาคริตทองลักชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนแสงประเสริฐ และนายประเสริฐวงเกษมทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสุเหร่าปากคลองลำรี ในการบริหารงานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาบางบัวทอง โดยนายสมบูรณ์บัวจำรัด ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลาดปลาดุก ประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาบางบัวทอง ภายใต้แนวคิดในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศที่ว่า ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาบางบัวทอง มุ่งคุณภาพ พัฒนาการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ บริหารงานแบบมีส่วนร่วม ในการบริหารจัดการให้สถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากแนวคิดดังกล่าว ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาบางบัวทอง ก่อให้เกิดการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โดยใช้เทคนิคการนิเทศร่วมพัฒนา IMMEX Model เป็นกระบวนการนิเทศ เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศเป็นฐาน มีการเสริมพลังใจ พลังสมอง ปรับปรุงกระบวนการเรียนรู้ การบริหารงานการติดตามช่วยเหลือ แนะแนวทางสู่ความเป็นเลิศ ส่งผลให้สถานศึกษา พัฒนาบทเรียนเชิงรุกแบบรวมพลัง ที่สะท้อนและแสดงถึงคุณภาพตามมาตรฐานของแต่ละสถานศึกษาดังนี้ โรงเรียนวัดลาดปลาดุก มีการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน การปลูกฝังระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยใช้กระบวนการเลือกตั้งสภานักเรียน สร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักเรียน รู้และเข้าใจการรับฟังเสียงส่วนใหญ่ ตามหลักประชาธิปไตย ในการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน ทั้งองค์กรภายในและภายนอก จนได้รับรางวัลเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับภูมิภาค และกำลังเข้ารับการประเมินโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ โรงเรียนแสงประเสริฐ เป็นโรงเรียนของชุมชนบนความพอเพียง บริหารงานแบบมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน มีการส่งเสริมจัดการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และประยุกต์ใช้ชิ้นงานพื้นบ้านให้ทันสมัย มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมจนได้รับรางวัล บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนวัดบางรักใหญ่ สายอักษรศรี เป็นโรงเรียนจัดการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม จริยธรรม เก่งเก็บ เก่งออม เน้นให้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ฝากเงินร่วมกับธนาคารออมสิน เพื่อผลประโยชน์ในการวางแผนชีวิต มีการจัดกิจกรรมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โดยนำนักเรียนฟังธรรมใส่บาตรตอนเช้า ทุกวันพระ จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วม การสอนซ่อมเสริมการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ ทุกวันในตอนเช้า โรงเรียนคล้ายสอนศึกษา โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน ร่วมกันในการพัฒนาความรู้ในด้านเศรษฐกิจพอเพียง นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อให้นักเรียนรู้จักคิด พัฒนาความประพฤติ จิตใจ และปัญญา จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และห้องสมุดโลกนิทาน เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริหาร ครู และนักเรียน อ่านหนังสือ และเพื่อให้นักเรียนได้ใกล้ชิดกับหนังสือมากยิ่งขึ้น โรงเรียนเจริญรัตน์อุปถัมภ์ ดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาโครงการโรงเรียนคุณธรรม ร่วมกันนำอัตลักษณ์ 29 ประการ นำไปสู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ มีการบริหารงานดำเนินงาน ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ได้รับรางวัลระดับทอง สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนชุมชนวัดบางไผ่ ได้ยึดแนวทางตามกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ โดยใช้กิจกรรม STEM Activity Based Learning การเรียนรู้วิทยาศาสตร์โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้โดยเน้นการศึกษา ค้นคว้า และลงมือปฏิบัติของผู้เรียนเป็นสำคัญ จากกิจกรรมส่งผลให้ได้รับรางวัลมากมาย ทั้งในระดับภาคและระดับชาติ โรงเรียนแสงประทีปรัฐบำรุง พัฒนาผู้เรียน สร้างประสบการณ์การเรียนรู้สู่การปฏิบัติ เด่นชัดด้วยคุณธรรม น้อมนำเรื่องพอเพียง จากวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ทำให้เกิดผลงานจากกิจกรรมต่างๆ เช่นได้รับการประกาศเกียรติคุณ รับรองมาตรฐานโรงเรียนอย.น้อย ระดับดี ได้รับรางวัลการแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์ ยุวชนชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 8 โรงเรียนสุเหร่าปากคลองลำลี ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ด้วยการจัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน มีการปรับปรุงและพัฒนาห้องสมุด จัดกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด เพื่อให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านมากยิ่งขึ้น จัดกิจกรรมทัศนศึกษาและกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาด้านภาษา โดยการจัดค่ายภาษาอังกฤษ English Camp เพื่อให้นักเรียนฝึกทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษ และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนวัดลำโพ คล้อยประชารังสฤษฎิ์ มีการพัฒนาที่เน้นด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ จัดกลุ่มสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จในการสอบวัดผลระดับชาติ NT โรงเรียนดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยการจัดกิจกรรมการสอบภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ สถานศึกษายังได้รับความไว้วางใจเป็นแหล่งศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การบริหารงาน4ฝ่ายของโรงเรียน โรงเรียนประสานสามัคคีวิทยา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย พัฒนาสิ่งแวดล้อมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนการสอน สร้างความตระหนักและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย อนุรักษ์และธำรงไว้ ดังบทกลอนของท่านสน.เพ็ญจาเสมอเหมือน จากนิราศโนนสอง บันทึกของฉัน กล่าวว่า เลาะลำคลองมาประสานสามัคคี เขาเด่นดีเรื่องลูกเสือดังอักโข ท่านเทิดศักดิ์เขาหรือคือมือโปร ผอ.โชลูกน้องช่วยดังด้วยกัน โรงเรียนวัดโมลี นันทวิมล ได้ร่วมกับชุมชนคนอวดดี ทำกิจกรรมโครงการอาหารเช้า ทำให้ชุมชน นักเรียน ผู้ปกครอง และคณะครู ได้รับประทานอาหารเช้า ความสุขเล็กๆ เกิดขึ้นได้ที่โรงเรียนวัดโมลีนันทวิมล ดั่งวิสัยทัศน์ที่ว่า คุณธรรมนำทาง สว่างด้วยปัญญา วิชาการเป็นเลิศ บรรเจิดเสียงดนตรี สุขศรีวัฒนธรรมไทย ก้าวไกลสู่เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนชุมชนไมตรีอุทิศ ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา รักประชาธิปไตย สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย ก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดการบริหารการศึกษา ร่วมมือประสานสามัคคี คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน รวมทั้งภาคเอกชน ร่วมกันระดมทุน สำเร็จด้วยเงินบริจาค ในการสร้างโดมอเนกประสงค์ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ความภูมิใจของชุมชนไมตรีอุทิศ โรงเรียนประชารัฐบำรุง มันเบอรี่สู่วิถีพอเพียง จัดกิจกรรมส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่นร่วมกับทุกภาคส่วน มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วม นำไปสู่การเข้าร่วมชมรมศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาทักษะอาชีพจังหวัดนนทบุรี จนได้รับรางวัล โอท็อปจูเนียร์ระดับประเทศ โรงเรียนสุเหร่าเขียว ผู้เรียนเพียบพร้อม คุณธรรม จริยธรรม นำการเรียนรู้สู่มาตรฐานการศึกษา ไม่พึ่งพายาเสพติด ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย อาทิเช่น เทคโนโลยีหุ่นยนต์ บริษัทสร้างการดี SK Bakery โรตีนมแพะ ฝึกอาชีพเพิ่มรายได้ จากสถานศึกษาในศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาบางบัวทอง ที่ใช้กระบวนการนิเทศร่วมพัฒนา ของคณะกรรมการภายในศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา จากการบริหารงาน การติดตามช่วยเหลือแนะแนวทางสู่ความเป็นเลิศ ส่งผลให้โรงเรียนทั้ง 14 โรงเรียน มีนวัตกรรม และวิธีปฏิบัติเป็นแบบอย่าง ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพระบบภายในสถานศึกษา โดยการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพ มีการออกแบบการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลัง หรือที่เรียกว่า Active Learning โดยในแต่ละโรงเรียนมีเทคนิคการสอนที่แตกต่างกันไป ทั้งหมดนี้เป็นความร่วมมือของทุกฝ่าย ที่มุ่งมั่นพัฒนาระบบกลไกการบริหารจัดการการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายของศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาบางบัวทองที่ว่า มุ่งคุณภาพ พัฒนาการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ บริหารงานแบบมีส่วนร่วม ในการบริหารจัดการให้สถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน